เงามัจจุราชตอนที่หนึ่ง ลมทะเลพัดโชยโกกใส่ใบหน้าของหญิงสาวที่นั่งตัวตรงจนเส้นผมยาวสีดำขลับค่อยๆสยายแตกทรงไปเล็กน้อย แต่กระนั้นใบหน้าเรียวขาวก็ยังคงเชิดตั้งรับกับไหล่ที่ผายอย่างสง่างาม ทอดสายตาไปยังเปลวเทียนที่ส่องแสงทองอลามไหววูบดับลงตามกระแสลม ครู่เดียวที่หล่อนอมยิ้มอ่อน ขณะเอื้อมตัวจุดไฟใส่เทียนไข ให้ส่องสว่างอีกคราหนึ่ง ลมมันแรงกว่าที่ผมคิดไว้ เสียงทุ้มต่ำของชายหนุ่มมาพร้อมกับอาการลนลาน อยากจะทำให้การเที่ยวต่างจังหวัดครั้งแรกกับหญิงสาวเป็นที่น่าจดจำ หากเขารู้สึกประหม่าจนทำตัวไม่ถูก รู้สึกกระสับกระส่าย ยามที่หญิงสาวตวัดสายตา ไม่ว่าจะไปทิศทางใด เขาไม่ค่อยมั่นใจว่าทุกอย่างที่พยายามจัดทำขึ้นมา มันจะตรงใจ เลยาวดีหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เลยาวดีตอบ แล้วเลื่อนสายตาไปยังชายหาด แสงจันทราเริ่มเปล่งประกาย ยามที่เคลื่อนตัวขึ้นมาเหนือเส้นขอบฟ้า คงจะเป็นภาพเดียวที่ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัด ระหว่างการมาเที่ยวต่างจังหวัด ครั้งแรกกับชายหนุ่มตรงหน้า ตลอดวันที่ผ่านรู้สึกเกะกะลูกตายามที่เห็นเขาป้วนเปี้ยนคลอเคลียอยู่ใกล้ๆ แม้เลยากับภวิชจะรู้จักกันเมื่อเนิ่นนาน แต่ถามว่าใจหล่อนได้สมัครรักใคร่ เขาหรือเปล่า ก็คงตอบได้เลยว่าไม่ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกขีดเขียนและกำหนดไว้มาตั้งแต่ต้น ภวิชคือคู่หมั้นที่ทั้งสองครอบครัวเห็นดีเห็นงาม โดยไม่ต้องรอถามลูกๆที่กำลังเติบโตกันสักนิด ถึงอย่างนั้นเลยาวดีก็หาได้พูดสิ่งใด แม้ว่าบ่อยครั้งที่หล่อนแอบกบฏเล็กๆใส่ภวิช ผู้ชายและเพื่อนคนเดียวที่หล่อนให้ความสนิทสนม เลยาวดีผ่อนลมหายใจออกมาน้อยๆ ราวกับอยากบังคับให้ตัวเองรู้สึกพึงพอใจในตัวผู้ชายตรงหน้า ที่พบหน้าค่าตากันมาตลอด10 กว่าปี หากแต่ความสนิทสนมไม่ได้เพิ่มพูนตามจำนวนครั้งที่พบเจอ ในสายตาของเลยาวดีแล้ว ภวิชคือเพื่อนชายที่หล่อนวางใจให้ตัวเองได้ใกล้ชิด โดยไม่หวั่นว่าเขาจะข่มเหงหรือทำร้าย เพราะตลอดมาภวิชเองก็ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง ไม่เคยล่วงเกินให้หล่อนรู้สึกผันฝันผวายามที่อยู่ใกล้กัน แต่ความรู้สึกเล็กๆที่ก่อตัวขึ้นมาตลอดก็คือ คนที่ไม่ใช่ ต่อให้ทำอย่างไรแล้ว ใจมันก็ไม่รัก แต่ก็เอาน่าถ้าภวิชยังดีกับหล่อนเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนไป หล่อนก็คงไม่มีข้อกังขาอะไร ในตัวผู้ชายคนนี้ แม้ว่าตัวเองจะรู้สึกไม่พอใจแต่ก็ยังดีที่เป็นภวิชหากว่าต้องเลือกที่จะให้บั้นปลายชีวิตอยู่เคียงคู่ใครสักคน ก็เหมาะสมแล้วที่จะเป็นเขา เริ่มทานกันเลยนะครับภวิชจัดเตรียมของเสร็จเรียบร้อยเขาก็เปล่งรอยยิ้มหวานตามแบบฉบับของชายหนุ่มอารมณ์ดีให้กับเรยาวดีหญิงสาวที่เขาฝากหัวใจไว้ให้ แม้ผู้หญิงตรงหน้าจะทำเมินใส่เขามากสักเท่าใด แต่ก็ไม่เคยบั่นทอนใจที่เฝ้าภักดีที่เขามีให้หล่อนมาเนิ่นนาน ค่ะ หล่อนเป็นคนสงบปากสงบคำและก็มักจะเก็บวาจาเอาไว้ให้น้อยอย่างพอดี แต่ความพอดีของตัวเรยาวดีนั้นไม่มีอยู่จริง เพราะแต่ละคำที่หล่อนจะเอ่ยปากพูดจากับเขาก็ล้วนแต่เฉพาะสิ่งที่จำเป็น หรือการขานรับเพียงเท่านั้นนอกจากนั้นไม่มี เรยาวดีกับภวิชไม่ได้เหมือนคู่รักคนอื่นๆไม่ได้มามีอารมณ์นั่งสวีทหวานอะไรแบบนั้น ตอนนี้หล่อนกับภวิชก็เป็นหนุ่มสาวที่โตเต็มที่และมีหน้าที่การงานที่ดีจากสองตระกูล ไม่แปลกหรอกว่าทำไมหล่อนและเขาถึงต้องคู่กัน นอกจากความเหมาะสมแล้วเรื่องของธุรกิจของสองครอบครัว ที่เกื้อหนุนกันมานานก็คือตัวแปรสำคัญ จนทำให้เกิดการจับคู่แบบคลุมถุงชนที่เรยาวดีไม่เคยต้องการเคยสงสัยถึงการมั่นตั้งแต่อายุ15เพราะในตอนนั้นของขวัญสำคัญที่พ่อให้กับหล่อนคือการบอกว่า เรยาวดีนั้นได้มีคู่มั่นคู่หมายเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่เกิดการมั่นหมายและการแต่งงานทุกอย่างถูกเตรียมเอาไว้แล้วตั้งเนิ่นนานประจวบเหมาะที่หวยดันมาออกตรงเรยาวดีที่ดันเกิดเป็นผู้หญิงและคู่ควรกับภวิชที่เกิดก่อนเรยาวดีถึง3 ปี ถ้าหากว่าเล็กไม่แต่งพ่อคงไม่มีหน้าไปพบกับท่านอีก คนเป็นพ่อพูดออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน แม้รู้ดีว่าลูกสาวไม่ได้รู้สึกต้องตาต้องใจภวิชตั้งแต่แรก แต่ก็ปฏิเสธสัญญาที่มีมาไม่ได้ เรยาวดีในตอนนั้นอายุแค่15หล่อนหัวเสียที่ได้รับรู้ว่า เด็กหนุ่มที่แวะมาเยี่ยมเยียนบ่อยครั้งนั่นคือคู่ชีวิตที่หล่อนไม่อาจปฏิเสธสิ่งใด แม้จิตใจจะไม่ยอมรับเขาคนนั้นก็ตาม ค่อยๆดูกันไปนะเล็ก แม่ว่าวันข้างหน้าที่เล็กโตขึ้น วันที่เล็กมีความคิดความอ่านมากกว่าในตอนนี้ เล็กจะได้รู้ว่าภวิชคือคนที่เหมาะสมกับลูกมากที่สุด หญิงร่างท้วมวัยกลางคน หันมาลูบหัวเด็กสาวที่มีน้ำใสๆคอเต็มเบ้า เรยาวดีรู้ดีว่าไม่อาจต้านทานความต้องการของพ่อและแม่ได้ เลยเลือกที่จะเก็บความอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในใจ แล้วมีวิธีไหนบ้างคะแม่ที่เล็กไม่ต้องแต่งงานกับเขา ยังคงถามอย่างมีความหวัง แค่อยากจะรู้ว่ามีบ้างไหมแค่สักทางที่เธอจะล้มเลิกการแต่งงานที่มันจะต้องมาถึง พ่อของลูกคงไม่มีวันยกเลิกงานแต่งแน่ คำพูดเงียบหายไปในลำคอท่ามกลางสายตาคมของลูกสาวที่ดูแพรวๆอย่างมีความหวัง หากว่า เป็นภวิทย์ที่ขอยกเลิกงานแต่ง แม่ว่า นั่นคือแหละคือวิธีที่จะทำให้คำสัญญาเป็นโมฆะ แต่ อะไรคะแม่ แต่แม่ว่าภวิทย์ไม่มีทางทำแบบนั้น ในเมื่อเขาต้องตาต้องใจลูกตั้งแต่เล็กๆ แม่เชื่อว่าภวิทย์รักลูกอย่างไม่มีข้อแม้ และจะไม่มีทางยกเลิกงานแต่งเด็ดขาด แต่แม่พูดเองไม่ใช่เหรอคะ ถ้าหากว่าเขายกเลิกทุกอย่างก็จบ ก็ใช่เล็ก เชื่อแม่เถอะ ว่าภวิทย์ไม่มีทางขัดคำสั่งพ่อเลี้ยงภูริศหรอก สิ้นเสียงมารดา เลยาวดีในวัย15ก็เริ่มกำมือจนท่อนแขนบอบบางนั้นเริ่มเกร็งกันนั้นแววตาที่เป็นประกายเพราะหยาดน้ำตาก็ตวัดมองกรอบรูปใบใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องรับแขก รูปผู้ชายวัยกลางคนที่ไว้หนวดยาวดำผิวสีเข้ม ใบหน้าดุดันเคียงคู่กับชายคนนั้น คือผู้เป็นพ่อของเลยาวดีที่ถูกท่อนแขนใหญ่ของพ่อเลี้ยงภูริศ โอบบ่าเอาไว้ต้องมีสักทางสิ สักทางให้ฉันได้หลุดพ้นจากโซ่ตรวนที่พันธนาการฉันไว้อย่างนี้ เนื้อปลาถูกวางลงบนจานของเลยาวดีภวิทย์เอื้อมตัวมาตักนู่นตักนี่ให้ เทคแคร์หญิงสาวที่นั่งตัวตรงแทบไม่ขยับกายบ่อยครั้งที่เขาเองก็รู้สึกแปลกๆกับสายตาเลยาวดีที่มองมา มันดูว่างเปล่าเสียจนเขาเริ่มหวาดกลัว กลัวแค่ว่า งานแต่งที่เขาเฝ้ารอมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงๆปลาตัวอ้วนทั้งนั้นเลยนะครับคุณเล็ก ค่ะ ก็เหมือนอย่างเช่นเคย ที่เลยาวดีจะเอ่ยตอบเขาแค่นี้แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังจะถาม แกงมันเผ็ดไปหน่อยนะคุณเล็กว่างั้นไหม ค่ะ ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าปอดและลอบสั่นหัวให้หญิงสาวตรงหน้าที่ตักอาหารเข้าปากเนิบเนิบ เขาเคยชินกับอาการเมินเฉยของเลยาวดีก็จริงแต่ภวิทย์ก็ไม่เคยหมดหวังเลยว่าสักวัน เลยาวดีอาจจะยอมรับความหวังดีของเขาบ้าง โรงแรมที่นี่เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วมาครั้งก่อนผมยังไม่เห็นว่ามันจะสวยเท่ากับวันนี้ เหรอคะ อาจเป็นเพราะวันนี้ผมมากับคุณเล็กก็ได้เลยมองว่าทุกอย่างในวันนี้มันสวยไปหมด ชายหนุ่มยิ้มกว้าง อวดฟันขาว ผิดที่เลยาวดีกลับทำเพียงยกแก้วน้ำขึ้นดื่มแล้วบรรจงวางมันลงที่เดิม เงียบๆขอตัวไปเดินเล่นนะคะ เลยาวดีกดเสียงให้อ่อนลง ดวงตาคมเลื่อนมองชายหนุ่ม ที่ก้มหน้าลงเล็กน้อย เมื่อความน้อยใจมันเริ่มแน่นภายในอก แต่ครู่เดียวเขาก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มให้หล่อนอีกครั้ง ครับผมขอทานอีกหน่อยนะและจะเดินตามไป ค่ะ สิ้นคำหล่อนก็หันหลังเดินจากไปอย่างเอื่อยๆปล่อยให้ภวิศเอนตัวพิงไปด้านหลังทอดสายตามองตามร่างกายของเลยาวดีที่ค่อยๆหายไปกับความมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงคลื่นที่สาดซัดเข้ามาให้เขาไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง แม้ว่าในตอนนี้หญิงอันเป็นที่รักได้ทอดทิ้งเขาไปแล้วผืนทรายที่ยวบลงตามฝ่าเท้าของร่างสูงระหงในยามค่ำคืนยังมีแสงจันทราคอยส่องลงมา เป็นแสงนำทางให้เลยาวดีได้เดินทอดน่องต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด น้ำทะเลที่ซัดเข้าฝั่งกระเซ็นขึ้นมาถึงเข่าหญิงสาวค่อยๆถกชุดเดรสสั้นสีครีมพอดีตัวขึ้นเล็กน้อยก่อนก้าวเดินต่อไปอีกครั้ง จนกระทั่งตอนนี้เลยาวดีหยุดยืนอยู่ตรงทางขึ้นไปยังบ้านพักที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมที่พ่อเลี้ยงภูริศได้เป็นเจ้าของหล่อนกอกตาไปมาและหันหลังกลับไปมองชายหาด แต่ไม่มีแม้แต่เงาของภวิศ ชั่วขณะหนึ่งหล่อนลืมไปด้วยซ้ำว่ายังมีเขาอยู่เคียงข้าง ต้องเดินย้อนกลับไปอีกงั้นเหรอ พึมพำกับตัวเองแล้วก็หมุนตัวกลับเพื่อเดินกลับไปยังทางที่หล่อนผ่านมายังไงเสียหล่อนก็ต้องไปหาภวิศ จะทำตัวน่าเกลียดแบบนี้มันคงจะดูใจร้ายเกินไปซะหน่อย ขณะที่กำลังจะก้าวเดินเสียงหัวเราะของหนุ่มสาวคู่หนึ่งก็ดังแว่วมาให้ได้ยิน ความจริงแล้วเลยาวดีไม่ได้นึกอยากจะใส่ใจคนที่ไม่รู้จักแต่เผอิญว่า เสียงนุ่มๆที่ลอยตามกระแสลมมาให้ได้ยินนั้นกลับดังล่าง กายของเลยาวดีให้หันไปมอง เอยคิดว่าหมอนบจะจองโรงแรมไว้ก่อนซะอีก หญิงสาวร่างบางเอื้อนเอ่ยพร้อมกับใบหน้าหวานดูเหนื่อยล้า ก่อนที่ชายหนุ่มที่เดินเคียงข้างจะยกมือหนาวางบนศีรษะร่างบางที่อมยิ้มน่ารัก ผิดกับคนที่ยืนอยู่ตรงทางขึ้นเพียงลำพังเฝ้ามองผู้หญิงร่างบางที่หัวล่อต่อกระซิกกับคนรักอย่างสนุกสนาน ครู่เดียวที่เลยาวดีเริ่มกำมือแน่น ดวงตาคมเริ่มสั่นเป็นประกายน่ากลัวยามที่จับจ้องอยู่บนใบหน้าหวานของผู้หญิงคนนั้น เอ๊ะเหมือนผมจะเจอคุณรู้จัก ชายหนุ่มเดินนำไปแล้วส่วนหญิงสาวที่กำลังจะก้าวขาเดินตามเกิดชะงักเท้าไว้ชั่วครู่ เมื่อรู้สึกผิดปกติคล้ายกับมีดวงตาอีกคู่กำลังมองเธออย่างไม่คลาดสายตา เธอยืนลังเลอยู่สักพัก ก่อนตัดสินใจหันร่างกายไปยังเรยาวดีที่ผงะตัวไปทันทียามที่สายตาประสานกัน ร่างบางยกริมฝีปากขึ้นยิ้มทักทายอย่างเป็นมิตรให้กับร่างสูงละโหงในชุดเดรสสีครีม ดูท่าแล้วก็คงจะเป็นผู้ดีหรือไฮโซมีเงินแม้จะแต่งตัวเรียบๆแต่รัศมีก็เจิดจรัสเปล่งประกายออกมาซะเหลือเกิน จากนั้นร่างบางก็ก้าวขาเดินจากไป เหลือไว้เพียงเลยาวดีที่ยังมองตามจนสุดสายตาภวิทย์ก้าวขาเข้ามาในล็อบบี้ของโรงแรมและเดินตรงดิ่งไปยังประชาสัมพันธ์อย่างรีบร้อน คุณเล็กกลับมาหรือยัง เขาถามด้วยสีหน้าจริงจัง ส่วนประชาสัมพันธ์ก็กระซิบถามกันต่อเป็นทอดๆยังค่ะยังไม่เห็นคุณเล็กกลับเข้ามาเลย ไปเดินเล่นถึงไหนนะคุณเล็กหรือว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบ่นออกมาด้วยความเป็นห่วงก่อนหันขวับไปยังประชาสัมพันธ์ที่สะดุ้งกันเป็นแถวสั่งคนให้ตามหาคุณเล็กเผื่อเธอจะเดินเล่นเพลินจนหลงทาง ไม่ทันได้พูดจบเสียงเรียกชื่อภวิทย์ก็ดังลั่นล็อบบี้ทำเอาคนหัวเสียสะบัดหน้าไปมองแม้จะยังหงุดหงิดและก็พบว่าเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนกำลังยืนโบกมืออยู่ไม่ไกล อ้าวไอ้หมอมาที่นี่ได้ไงเนี่ย แม้จะห่วงเรื่องคุณเล็กแต่ก็ยังเอ่ยปากทักทายเพื่อนเก่าได้อย่างดีก็ตอนนี้เพื่อนเก่าที่ชอบเกเรกลับกลายเป็นหมอฝีมือดีที่ทำงานอยู่ในเมืองหลวง ไม่คิดว่าจะเจอเองที่นี่ว่าตัวเองมางานแต่งไอบีหรือไงภวิทย์ หมอหนุ่มถามกลับทำเอาภวิทย์ขมวดคิ้วสงสัย ก็ไม่เห็นรู้เลยว่าไอบีแต่งงาน อ้าวนี่เองมัวแต่ทำอะไรอยู่ถึงไม่ได้รู้ข่าวของเพื่อนๆบ้าง ตอนนี้ไอบีมันเป็นวิศวกรมือหนึ่งของภูเก็ตเลยนะเว้ย เหรอว่าแต่นั่นใครผู้หญิงคนนั้นนะแม้จะพูดคุยกันอย่างออกรสแต่ภวิทย์ก็ยังสังเกตเห็นหญิงสาวร่างบางผมยาวเป็นลอนสวยกำลังยืนเก้ๆกังๆและสายตาเจ้าหล่อนที่เฝ้ามองมายังไอ้หมอที่มัวแต่พูดโม้จนลืมคนที่มาด้วย หมอหนุ่มหันกลับไปมองหญิงสาวที่ส่งยิ้ม อ๋อนี่คุณเอ๋ยแฟนข้าเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก หมอหนุ่มหันกลับไปคว้าแขนหญิงสาวให้เดินตามมาหาภวิทย์ที่ยืนรออยู่ ครู่เดียวที่ภวิทย์เหลือบสายตาไปเห็นร่างละหงที่เดินหน้าขึมเข้ามาในโรงแรมเขาจึงยิ้มกว้างภวิทย์นี่คุณเอ๋ยแฟนข้าเองคนนี้แหละตัวจริงเสียงจริง การแนะนำตัวอย่างเป็นทางการจากหมออนบทำเอาเรยาวดีที่กำลังจะเดินตรงเข้ามาต้องหยุดชะงัก ก่อนตวัดสายตามองคู่สนทนาของภวิศสวัสดีครับผมชื่อภวิศ เขาแนะนำตัวพอเป็นพิธีก่อนหันไปมองเรยาวดีที่ยืนมองพวกเขาอยู่ จึงรีบขอตัวออกมาและเชื้อเชิญหญิงสาวให้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนเก่าที่เคยสนิทกันมาทันทีที่เรยาวดีเดินเข้ามาในวงสนทนา หมอหนุ่มถึงกับตะลึงในความสวยงามของเรยาวดี ไม่เหมือนกับที่เขาเคยได้รับรู้มา ไม่คิดว่าคู่หมั้นของภวิศจะมีใบหน้าที่งดงามหมดจดได้ถึงเพียงนี้ผิวพรรณขาวเนียนเปล่งปลั่งสมกับเป็นผู้ดีเช่นเดียวกับความรู้สึกของสาวร่างบางที่แหงนหน้ามองผู้หญิงร่างสูงระโหงที่ยืนอย่างสง่าความสูงดูจะใกล้เคียงกับพวกผู้ชายที่ยืนอยู่เคียงข้างกันแต่เอ๊ะ ดวงตาคมที่เกือบจะดุแบบนี้เธอจำได้ดีว่าเคยพบเจอกันก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา คุณเล็กครับนี่หมออนบ และนี่คุณเอ๋ยแฟนของไอ้หมอ ส่วนไอ้หมอคุณเอ๋ยนี่คือคุณเล็กคู่มั่นผม เมื่อแนะนำจบหมออนบก็อมยิ้มหวานใส่เรยาวดีที่เชิดหน้ากดสายตามองเพียงร่างบางที่กำลังพยายามฝืนยิ้มออกมา การวางท่าจนดูหยิ่งยโสของเรยาวดีก็ไม่ได้ทำให้คนมองรู้สึกแปลกใจเพราะมันก็คงจะเป็นแบบนี้กันทุกคนผู้ดีมีเงิน สวัสดีค่ะคุณเอ๋ย ร่างสูงระโหงเลือกที่จะทำความรู้จักเพียงผู้หญิงตรงหน้าที่ทำตาโตเพียงครู่เดียวหญิงสาวก็ยกมือไหว้เรยาวดีที่ดูจะมีอายุมากกว่าเธอสัก 2-3 ปีเห็นจะได้ และนี่เองกับคุณเอ๋ยจะพักที่นี่เหรอภวิศดึงความสนใจจากหมออนบที่เกิดรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ยามที่ได้เห็นสายตาแข็งกระด้างจากเรยาวดี ที่เพ่งมองไปยังมลดาก็ไม่หรอกโรงแรมนี้เต็มถามมาแล้วพอดีเห็นเองแวบๆเลยวิ่งตามมา แค่จะมาทักทายแล้วนี่เองมาเที่ยวกับคู่มั่นเหรอ หมอหนุ่มฟาดคำถามใส่ภวิศที่หัวเราะเขินรู้สึกดีใจทุกครั้งที่มีคนรับรู้ว่าเขากับเรยาวดีคือคู่มั่นกันผิดกับเรยาวดีที่ตวัดสายตาไปยังหมออนบที่รีบเม้มฝีปากอย่างรวดเร็ว ก็มาเที่ยวด้วยมาดูโรงแรมด้วยนี่โรงแรมของพ่อค่ะเฮ้ยถ้างั้นเปิดห้องให้ข้าสักห้องได้ไหม ไหนๆเองก็เป็นเจ้าของ ได้ทีก็รีบเลียเผื่อจะโชคดีได้นอนห้องดีๆกับเขาบ้างภวิศสั่นหน้าเล็กน้อยพอประมาณ ห้องเต็มหมดแล้วน่ะทันทีที่ได้รับคำตอบหมออนบและมลดาก็หน้าจ๋อยไปอีกครั้ง เรยาวดียังคงจับจ้องเพียงแต่หญิงสาวตรงหน้าอย่างไม่คลาดสายตาภายใต้ใบหน้าเรียบเฉยหัวสมองกลับครุ่นคิดมากมาย ก่อนที่หมอหนุ่มจะเงยหน้าขึ้นมาพูดเสียงละลื่นทันที งั้นขอพักด้วยได้ไหมพรุ่งนี้เช้าข้าก็ไปละ เอ็งมานอนห้องข้าน่ะได้แต่ว่าสำหรับคุณเล็กเธอได้สิคะดิฉันยินดีให้คุณเอ๋ยพักกับดิฉัน เป็นครั้งแรกที่เลยาวดีพูดสวนออกมา รอยยิ้มมุมปากนั่นทำเอาภวิทย์ก็ได้แต่ยืนนิ่งด้วยความประหลาดใจ ส่วนหมออนบก็ร้องเย้เย้ราวกับเด็กโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คงมีเพียงมลดาสินะที่รู้สึกอึดอัดกับคำตอบรับของคุณเล็กเสียยิ่งกว่าอะไร ก็เพราะแววตาแข็งๆของคุณเล็กอีกนั่นแหละถึงเลียวปากจะยกยิ้มแต่มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดกับดวงตาคู่นั้น ไม่รู้สินะว่าทำไมแต่บางสิ่งบางอย่างที่สื่อออกมาจากสายตาเธอสัมผัสได้ว่าคนตรงหน้าน่ากลัว ประตูห้องพักถูกปิดลงพร้อมกับเลยาวดีที่ยกมือกอดอก มองมลดาที่วางกระเป๋าเสื้อผ้า ลงบนพื้นข้างที่นอนใหญ่ มลดาบอกไม่ถูกหรอกว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร ยามที่เห็นเตียงภายในห้องสูตรของโรงแรมเป็นเตียงเดี่ยวเช่นนี้ อึดอัดเหรอคะคำถามจากด้านหลังที่ดังขึ้น ทำเอามลดาถอนใจ เลยาวดีเหยียดยิ้มมุมปากค่อยๆก้าวขาเดินมาทิ้งตัวลงนั่งบนที่นอนท่ามกลางสายตาของมลดาที่ชำเลืองตามองเล็กน้อย ไม่หรอกค่ะฉันจะอึดอัดได้ยังไงในเมื่อฉันเป็นฝ่ายมาขออาศัย คุณเล็กนั่นแหละค่ะจะอึดอัดหรือเปล่าที่ฉันมาพักด้วย เธอจะมาพักที่ภูเก็ตนี่กี่คืน3 คืนค่ะดีงั้นเธอก็พักกับฉันที่นี่ เลยาวดีพูดจบก็ลุกขึ้นยืนเดินผ่านมลดาที่เปิดตาโพงหันหน้ามองตามร่างสูงของหญิงสาวที่เปลี่ยนไปนั่งบนโซฟา คงไม่รบกวนคุณเล็กขนาดนั้นหรอกค่ะพรุ่งนี้คุณหมอคงจะหาที่พักใหม่ หมอนั่นน่ะเหรออยากได้ของฟรียิ่งฝ่าอะไร พูดออกมาเต็มปากและใบหน้าเย่อหยิ่งของเลยาวดีที่แสดงออกมาทำให้มลดารับรู้ว่าคำพูดเมื่อครู่ไม่ใช่แค่คำพูดที่พลั้งปากแต่มันถูกกลั่นกรองออกมาอย่างดีแท้ ไม่เห็นสายตาคมที่แน่แน่ว คุณเล็ก มลดาคงได้แต่ค้างชื่อคนตรงหน้าแบบไม่เต็มเสียง อยู่ๆก็พูดจาดูถูกหมออนบและเธอก็ไม่ได้รู้สึกยินดีที่จะมีคนแปลกหน้ามาพูดเหยียดหยามคนอื่นเล่น ไปอาบน้ำเถอะเอ้ยฉันจะโทรสั่งอาหารของโรงแรมมาให้ เธอคงยังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจากที่กำลังจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หรือแม้แต่ความไม่พอใจที่มีมาก่อนหน้าก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ได้ยินคนหญิงยโสเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนนุ่มขนาดนั้น เธอฟังไม่ผิดหรอก ยามที่คุณเล็กเรียกชื่อของเธอมันอ่อนโยนราวกับมีมนต์สะกด และน้ำเสียงแบบนี้มันก็ฟังดูคุ้นหูเสียจนมุรดาต้องรีบก้มหน้าก้มตาหาเสื้อผ้าจากในกระเป๋า ไม่นานนัก เธอก็เดินตรงเข้าไปในห้องน้ำ ปล่อยให้เรยาวดีที่นั่งเอนกายอยู่บนโซฟากดหัวคิ้วลงขนานกับดวงตา เพ่งมองบานประตูห้องน้ำที่ปิดลง พร้อมกับร่างกายที่ลุกขึ้นพรวด ตีหน้าซื่อต่อไปเถอะมลดา ใบหน้าเรียวที่เคยสวยกลับเริ่มบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างที่สุด เรยาวดีไม่เคยโกรธใครมากขนาดนี้ แม้ว่าชีวิตนี้หล่อนจะไม่ให้ความสนิทสนมกับใครๆ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มี คนที่ครั้งหนึ่งหล่อนเคยรักและหวงแหนอย่างเป็นที่สุด แต่สุดท้ายแล้ว คนคนนั้นก็หักหลัง จนทำให้เรยาวดีเจ็บช้ำ ถึงกับต้องพาหัวใจอันบอบช้ำไปถึงเมืองนอกเมืองนา คิดว่าหนีพ้นแล้วชีวิตนี้ คิดว่าทุกอย่างจะจบสิ้นไปแล้ว แต่ในเมื่อความบังเอิญในวันนี้ เป็นตัวชักนำให้ได้กลับมาพบมลดาอีก ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น เรยาวดีจะสอนให้มลดารับรู้ ถึงบทเรียนราคาแพง ที่มลดาไม่มีทางซื้อได้จากที่ไหน จบลงไปแล้วนะคะ ตอนแรกของเงามัจจุราช ลองมาติดตามฟังกันดูแล้วกันว่า เขาจะระบายความแค้นได้หนักหน่วงขนาดไหน หรือว่าทั้งรักทั้งเกลียด หรือสุดท้ายเกลียดชิงชัง สุดท้ายรักเธอ ก็มาติดตามกันฟังละกัน
ฉันทำทุกอย่างไปหมดแล้วเพื่อที่จะเข้าใจเธอ
เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงลงเอยยังไง สองชาย สองหญิง ในแนวยูริ
ฉันเป็นแค่ยอมเสมอ
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากค่ะ